จัดยังไงจัดมุม work from home ยังไงให้ดึงศักยภาพในตัวคุณออกมาให้ได้ อย่างแรกเลยนะคะ โต๊ะทำงานหรือมุม work from home ของคุณเนี่ยไม่ควรจะมีอะไรมาตั้ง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 เกะกะลูกตาเลยนะคะ เหมือนแบบคุณนึกภาพออกปะโต๊ะทำงานของเป็นหัวหน้าเราที่แบบมีเอกสารรอเซ็นเต็มเต็มเต็มกองไปหมดเลยแบบเนี้ยคือมันรู้สึกท่วมท้นล้นมือเนาะรู้สึกแบบเยอะแยะอะไรแบบ ไหมมันมาเกะกะสายตาเราแล้วอะโต๊ะทำงานของเรานะเพราะฉะนั้นอย่าให้มีอะไรเลยนะคะ คอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งก็โอเคแล้วเนาะคอมพิวเตอร์หนึ่งตัวหรือว่า iPad โน้ตบุ๊กของคุณอะนะคะ สมุดโน้ตนะคะคุณต้องมีนะ ติดกระเป๋าไปตลอดอยู่ทุกที่บนหัวเตียงก็ต้องมี เพราะคุณไม่รู้เลยว่าอยู่ดีๆ คุณจะได้ไอเดียปิ๊งแวบมาช่วงไหนคุณไม่มีทางรู้เลย เพราะฉะนั้นสมุดกับปากกาสำคัญมากๆคุณเราต้องไม่ลืมที่จะดื่มน้ำค่ะทุกคน อันนี้มันสำคัญมากๆค่ะน้ำจะช่วยให้สมองได้รับพลังงานค่ะ น้ำจะเป็นอาหารให้สมองของคุณได้สดชื่น แล้วคุณจะต่อยอดไอเดียความคิดสร้างสรรค์คุณได้ จุด power spot จุด power spot ต้องมีของที่เป็น empower คุณอะรูปครอบครัวของเราแบบ เวลาเหนื่อยท้อแท้ก็ สู้ต่อ เพราะว่าเราเห็นลูกเรายิ้มมีความสุขแบบนี้เนาะได้ไปเที่ยวกันไว้สู้ต่อ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่า power spot แหละค่ะรูปคนที่เรารักนะคะ มันคือ power spot มันคือที่ชาร์จแบต ของคุณนะคะ เมื่อไหร่คุณท้อแท้เหนื่อยใจฉันมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรแบบนี้คุณก็คิดถึงสิ่งนี้ขึ้นมา